อ่ะไก่ต้มที่เหลือนะครับกินไม่หมด เราต้องเอามารวนเค็มนะครับ กดปุ่มยังอ๋อ แล้วมันจะเก็บไว้ได้นานนะครับไก่รวนเค็ม เรามาดูวิธีการทำกันเลย โดยเชฟแม่เอียดแห่ง นครศรีธรรมราช ใส่น้ำมันลงไป ไฟกลางไฟกลางนะครับไฟกลาง โอ้โหโอ้โหโอ้โห น้ำมันกระเด็นแล้ว
หนังมันไงหนัง ตัวหนังอะตัวประเด็น
เนอะ
อืม ไม่เกี่ยวกับน้ำมัน
มันกระเด็นมันแตกที่หนังนะครับมันแตกหนัง
อันนี้ไม่เอาละ
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
อร่อยดีเก็บไว้
ตรงปีกอะเขาไม่ค่อยให้กิน
กินเก็บไว้อร่อย
มันเป็นโรคเกี่ยวกับไอ้เป็นกรดยูริกปีกอะไม่เป็นไรได้ยังไงจะรู้ดีได้ยังไงปีกเขาห้ามกิน
ไม่เป็นไรหรอก
เนี่ยปลายปีกอย่างเงี้ยเขาห้ามกิน
เอ๊ะ แล้วตีนไก่อ่ะ
พวกนี่มันจะอยู่ที่ปีกปีกกับเครื่องใน แต่จริงๆแล้วไก่เขาก็ไม่ให้กินนะพวกที่เป็นมีมีกรดยูริกเยอะ
เป็นเกา
หมอเขาบอก ภาษาหมอเขาเรียกกรดยูริก
คั่วให้มันแห้งก่อนนะครับ
เด้
อะไรครับน้องบีม ขอเข้ากล้องตลอดเลยบีมอะ
น้องบีมบอกห่างเดี๋ยวมันกระเด็นลูก
หัวเล่นหัวโอ้ยต้องอุ้มไม่ต้องอุ้มมา
น้ำก็อาบแล้วเนี่ยเหงื่อ
มามาลวนไก่อยู่ไม่อุ้มไม่อุ้ม
เขาให้อุ้มดูทุกครั้งอะเวลาทำอะไรต้องให้อุ้มดู
แล้วมาจะทำได้ยังไงล่ะ
ทอดไข่ให้ก็จะต้องให้อุ้มบอกมาปวดแขน
เออ แล้วมาจะลวนได้เหรอ บีเอาลูกไปสิ
เรียนมาแม่ลง
แล้วแม่จะรวนไก่ได้ไงบีมมากวนเนี่ย
ไปพอแล้วดูแล้วนะพอแล้วนะเดี๋ยวเขาลงเองอ่ะไม่ต้องเอาเอออย่ามานวลเต็ม
สวัสดีครับสิสวัสดีครับ ท่าอะไร ทำท่าเลย เอาไปเต้นข้างนอกไปเต้นข้างนอก อ๋อนี่ รายการทำอาหารนะครับเดี๋ยวจะมีระหว่างขั้นรายการจะมีเด็กมาเต้นโชว์ด้วยเต้นดูท่าอะไรบอกก่อนท่าอะไร อันนี้ท่าอะไรอันนี้ท่าอะไรฮะ ท่าอะไรบีม up and down up and down ไปแล้ว เด็กมาขอเข้ากล้องนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อ ก็รวนรวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นะตอนมันแห้งใส่เครื่องปรุงนะครับ เด็กมาอีกแล้ว เนี่ยท่าอะไรเนี่ย หืม บีม
วันนี้แม่เปิดบทสวด แล้วแม่กวนอิมอ่ะแล้วแม่ กดอัดไว้ไว้อ่ะ
บีเอาน้ำให้ลูกหน่อยลูกกินน้ำ อ่ะแห้งแล้วเหรอ
พอแล้วเดี๋ยวเคี่ยวนี้อีกพอใส่เครื่องก็ต้องเคี่ยวอีก
เอออ่าตอนนี้ก็ใส่ซอสภูเขาทองฝาเขียว โอ้โห ใส่เข้าไป น้ำตาลด้วยนะครับน้ำตาล เป็นคนกินหวานนะใส่น้ำตาลไปหนึ่งช้อนช้อนหนึ่งแล้วอ่ะช้อนครึ่งช้อนครึ่ง
ไม่ได้ลูกมันกระเด็นมันกระเด็นมันกระเด็น
เบียร์ลูกไปลูกไป
น้ำมัน มันกระเด็น
แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย
มันกระเด็นครับ
อ่าซีอิ๊วขาวแล้วทำไมมันสีดำ วันวันนี้ดูรายการของ พี่เปิ้ลนาคอนลูกเขาถามว่า ใส่ซีอิ๊วขาวพ่อเขาบอกใส่ซีอิ๊วขาวลูกบอกว่าแล้วทำไมมันดำมาพ่อ เออเนอะพ่อพี่เปิ้ลบอกว่านั่นน่ะสิไม่รู้จะตอบเด็กยังไง ซีอิ๊วขาวทำไมมันดำ บีม
น้องบีมอยากกินเหรอโอ้โห
น้องบีมครับ บีมฟังป้านะซีอิ๊วขาวทำไมมันดำบีมรู้ป่ะทำไมมันดำ
เพราะเขาเอาไปเคี่ยว
ฮะ บีม
มันถึงดำ
บีมยังไอ้บีมยังตอบไม่ได้
เขาใช้ถั่วเหลืองทำแล้วก็เอาไปเคี่ยวไว้
อ่านี่
แล้วมันถึงดำ
แล้วเราก็รวนกันต่อไป
ถ้าเป็นซีอิ๊วดำก็ยิ่งดำใหญ่เลย
รวนต่อไปรวนต่อไป
แม่เก็บแก้วถือแก้ว ต่อไป
ให้แม่อุ้มแม่อุ้ม เขา
จะต้องดูทำไมเนี่ย
อ่าเขาเขา
ไม่ต้องเอาชูรสนะ
เขาถ่ายทำรายการอาหารกันนะ
ว่าชูรสไม่ต้องเอานะ
ไม่เอาไม่ต้อง
เพราะว่าใส่ซีอิ๊วกับซอสแล้วพอแล้ว
ต้องขอดูทำไมเนี่ยฮะ
ไม่ต้อง รวนจนน้ำมันแห้งหายไปนะครับ ครั้งที่แล้วผมรวนกินเองอะไม่อร่อยอะวันนี้เลยต้องให้แม่รวน ตอนนี้รู้วิธีการทำแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะลองรวนด้วยตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งว่าจะเป็นไง บีมว่าป๋าบีม บีมว่าป๋าครั้งหน้าป๋าทำไปทำอร่อยป่ะบีมอร่อยป่ะ
เล่นผมแม่
อร่อยนั่นหัวคนหรือหัวลูกวัวนะมันแฉะนะ
เล่นมากไงเหงื่อออก
เหงื่อแตกแล้ว
โหสนใจต่อไปโตขึ้นบีมทำกับข้าวเก่งแน่เลย
โอ้ยจะต้องมาดู
บีมเนี่ยมันน่าจะชอบทำกับข้าวเพราะว่าเวลาทำทีไรเนี่ยให้ยกดูทุกทีเลยอ้าวตูด
อ่าชอบดู ตูเก็บไว้ดิกินกิน
เอากินเนาะเหม็น
กินกิน กินเก็บไว้
เงา
อะไรแก
หมา หวง
เอาทิ้งให้หมา นี่ถ้าทำไก่รวนกระทะใหญ่นี่จะรวนง่ายกว่านะครับพื้นที่เยอะ อันนี้กินกับข้าวต้มร้อนๆนี่โหย น้ำลายไหล
กินเลยสิเค็มมันยัง เพราะว่ากินข้าวต้มต้องเค็มจะหน่อยเดี๋ยวมัน
โอ้ไม่ต้องดูแล้วก็เอาเหมือนทุกทีแล้วที่จะชิมแม่ชิมเลย
เล่นนอกล่ะ เดี๋ยวไปเต้นไปเต้นไปเต้นยัง
ชิมไปหนังไก่เป็นไง
พอแล้ว
แซ่บไหม เสร็จแล้วเหรอ อ่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ไก่รวนเค็มฝีมือยายเอียด อ้าวแล้วจานที่เอาไก่มาไปไหน
หนาวเปียก
อ้าว
เอาจานแห้งสิทำมาจานเปียกห้ามใช้
เหรอ อ๋อจานต้องใส่จานใหม่เลยนะอย่าไปใส่จานเดิม อะไรลูก
ทำให้อาหารเสียง่าย
อ่าจานแห้งๆนะจานจานเก่าเอามาใส่ดิเดี๋ยวมันจะเสีย โหน่ากิน ไหนเออ ไหนอ่ะบีมบีมไปเต้นตามไป เอาโทรศัพท์ไปให้แม่ เสร็จแล้วไก่รวนเค็ม ฟุบฟุบฟุบ นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้โอ้
นะ
น่ากินมากๆ
ใครอะเนี่ยชื่ออะไรนะ
อ่ะอย่าลืมนะครับไก่ต้มหรือว่าไก่ ไหว้ตรุษจีน ถ้าเรากินไม่หมดเราก็เอาไปรวนเค็มนะอยู่ได้อีกหลายวันเลยนะสองวันสามวันสี่วันนะ อร่อยใส่น้ำตาลด้วยผมว่า อร่อยอ่ะ บางคนไม่ชอบหวานก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ ไก่รวนเค็ม กินกับข้าวยำอุ้ยมีไข่เจียวด้วยใครเอามาใส่นะ นี่ ข้าวยำคนใต้นะ ข้าวยำ ไก่รวนเค็มโอ้เข้ากันดี อ่ะคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ